สวัสดีจ้าเกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพ่อ มื้อนี้แม่ดวงจะมาแชร์ประสบการณ์ในการปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชเนาะค่ะ ว่า มันเกี่ยวกันบ่ที่ เฮาต้องจง หน่อเพิ่นไว้หลายส่ำใดให้เพิ่นเครือใหญ่เนาะค่ะ แม่ดวงก็เลยพาพี่น้องเฮามา ชมมาเบิงเนาะค่ะ แต่ก่อนจะติดตามรับฟัง รับชมนำกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แม่ดวงนำแม่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ แม่ดวงจะได้พาพี่น้องเฮา มารับชมนำกันเนาะค่ะว่า จำเป็นบ่ที่เฮาจะจง หน่อกล้วยไว้หลายหรือจำเป็นบ่ที่เฮาจะต้องตัดหน่อกล้วยออกเนาะค่ะ สำหรับ ประสบการณ์ในการ ปลูกกล้วยเนาะค่ะแม่ดวงว่าบ่จำเป็นเลยค่ะที่เฮาจะต้อง ตัดหน่อกล้วยออกให้เหลือแต่ต้นแม่ต้นสองต้นเนาะค่ะ ทางบ้านสวนสามพ่อนี่เฮาจะเน้นแบบว่า ให้มีเครือกล้วยออกตลอดเนาะค่ะ สำหรับกอหนึ่งกอหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะพาไปเบิ่งเด้อค่ะว่า แม่ดวงจงหน่อกล้วยไว้หลายซ้ำใดเนาะค่ะ จากที่เห็นเนาะค่ะก็จะมี หน่อกล้วยใหญ่ไปสำรองหน่อกล้วยแม่เพิ่นเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีหน่อกล้วย สำรองอีกสองหน่อค่ะเพื่อจะให้มีการออกเครือไล่เลี่ยกันเนาะจ้ะ แล้วจำเป็นบ่ที่เฮา บ่ต้องสับหน่อยามเพิ่น ตั้งท้องน้ำยามเพิ่นออกเครือเนาะค่ะ ทางสวนแม่ดวงนี่สับหน่อตลอดค่ะเพราะว่า ถ้ามีออเดอร์หน่อมาแม่ดวงก็คือจะ หาสับเอาเลยเนาะค่ะบ่ได้ซีเรียสว่า จะบ่สับหรือจะตัดต้นตัดหนังสิเนาะค่ะ มาเนาะค่ะ เครือกล้วยเพิ่นก็ใหญ่สม่ำเสมออยู่คือเก่าเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะพาไปเบิ่งแต่ละกอเนาะค่ะว่า แม่ดวงก็ได้จงหน่อไว้ลักษณะเดียวกันค่ะคือ อย่างขี้หลายก็ต้องมี3หน่อ เพื่อสำรองไว้สอนๆกันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ก็มาอีกกอหนึ่งเนาะจ้ะ แม่ดวงจะเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ เอาไว้สองหน่อสามหน่อเลยเนาะจ้ะ เพื่อจะให้เพิ่นออกไล่ๆเลี่ยกันเนาะค่ะ เฮาบ่จำเป็นว่าต้องเอาหน่อเพิ่นออกหลาย เฮาก็สามารถได้เครือใหญ่คือกันค่ะ ฉะนั้นแม่ดวงว่าบ่เกี่ยวกันเด้อค่ะ ว่าเฮาต้องเอาหน่อออกหน่อยออกหลายเนาะ แค่เฮารักษาสมดุลให้เพิ่น ให้อาหารเพิ่นเพียงพอค่ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะพาเบิ่งสามกอเนาะค่ะ แม่ดวงจะเอาหน่อไว้สามหน่อตลอดจ้ะ เพราะว่าให้เพิ่นได้เอาผลผลิตเรื่อยๆเนาะค่ะ มีแต่เครือใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งเนาะจ้ะ ตัวนี้เป็นการไว้หน่อที่สมบูรณ์แฮงจ้ะ เพราะว่าหน่อเพิ่นจะไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ตัวนี้จะน้อย เป็นหน่อน้อยที่เลือกไว้เนาะค่ะ อีกหน่อนั่นเป็นหน่อใหญ่ ที่ให้สำรองต้นแม่เพิ่นค่ะ แล้วก็จะมีหน่อกลาง ต้นแม่เพิ่นก็ให้เครือออกมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แม่ดวงก็จะมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่า การที่กล้วยเฮาเครือใหญ่ เฮาบ่จำเป็นต้องไว้หน่อเดียว เฮาแค่ดูแลรักษาให้เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เฮาจะไว้หน่ออยู่สามหน่อสี่หน่อก็ได้ค่ะ เพื่อให้ผลผลิตเพิ่นออกมาเรื่อยๆเนาะค่ะ เดือนละเทื่อ เดือนละเครือแบบนี้เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้จะขอเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ มาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง การให้น้ำสม่ำเสมอนี่ก็เป็นผลดีแฮงเด้อจ้ะ สำหรับหน้าแล้งนี่เนาะ บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพิ่นคักแน่เนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเฮาให้น้ำสม่ำเสมอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า